แดนเซอร์หาคนนั่นบ่
หกพ่อ
โอ้ปังมากลูกปังมากปังมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สุดยอดสุดยอด
เนี่ย
พ่อย่อ
อุ๋งอิ๋งแดน
เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์กันนะครับเดี๋ยวเขาจะมาแล้ว
ปังปังลูกปัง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 
ขอบคุณครับนี่พี่น้อง ไปถือไป
อันนี้จะมี กดพี่ต่อพี่แบงค์ร้อย
อันเดมาแล้ว
พี่โป๊ก แล้วก็
ซ่อนพี่เหมียว แมน ฝากท้ายข้างยืนข้างๆแล้วกัน
ไปกันแกหน่อย แบงค์นะครับ หยิบแน่
โอ๊ตเอา ไม่ถ่ายรูปก่อนเหรอ อ๋อ อุปกรณ์มื่อนี้ครับพี่น้อง เอา เออ ซอยเรือกันพี่น้องค่ะ ช่องคู่ไก่กระไทยนะครับพี่น้องช่วงแดนหุ่งหญิงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจทุกช่องให้ด้วยนะคะที่ถ่ายช่วงน้อง FC น้องอุ๋งหญิงเอา แม่มาท่านได้ตีโจสติดให้แม่เนี่ย โอเคขอบคุณค่ะเอาก็ติดตามแท้ เอา เออบ้านน่ะล่ะ นี่นะคะขอบพระคุณทุกท่านนะครับ บตีดฉันมาถ่ายมือไหนกับบตีด เพลงว่าเนื้อตีด หูบอเคล็ดลับเคล็ดลับมีเคล็ดลับด้วยนี่โกด มีคาถา คาถาองค์หญิง คาถาองค์หญิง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 มาละ เอา วันนี้เรา ถ่ายอยู่ครัวลำเพลินนะคะ เปิดกลางเปิดกลาง อันนี้ คำไร เอาใส่คอ เอาใส่คอ
เอาติ
เออ
ก็บอกว่า
เปลี่ยนไปใส่คอ นี่ เอาหอยมาให้สิหรอบ่ ทันไหมล่ะ ไม่ได้ไม่ทันหรอกเพราะอันนี้มันแค่ไม่
ยังนี่นะรักแท้
16 พาร์ท
หกพันเหรอ ใช่ไหมถ่ายคลิป
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ถ่ายน้ำไปถ่ายรูปก่อน
ไปตายกันเลย เอ้า ทันบ่ หนึ่งสองสาม
ไอ้พ่อยุกลางพ่อยุกลาง
ไอ้พ่ออยู่กลาง
ไอ้พ่อยุกลาง
หล่อแล้วค่ะป้าป๋าป้าป๋าหล่อมาก ขอบคุณครับอ้าวไอ้ใกล้ฟัง
ไปแล้ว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  ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว สอนคนหลายครั้ง สอนคนหลาย คนหลายแฮง ให้พี่น้องพามาเบิ่ง
เตรียมตัว โอ้ ยาวมา โอ้ย เสียงประมวลสดๆให้อุ้งอิงแดนเนี่ยค่ะ โถ เอาล่ะเก็บเสียงไว้ถ้ามื้ออื่นถ้าเว้าเนี่ย ผู้ใดสิแจกติ ใส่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 เอา เอาน้ำแน่นะสันไปน้ำแน่
แม่งอ่ะ
เอาล่ะคือได้มากันนี่ละบัดนี้
ไม่ยังประคอด
แม่จ๋าอย่าฝ่าเด้อแล้วตีบก่อนแป๊บนึงเอาฝากไม่แน่
ปาด ได้ปะ โอ้นักดนตรีว่าให้ตัวข่อยน้ำแน่พะนะ สี
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สนิทสักวันเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับผมขอบคุณความรักความแพงครับผมเอา ขอบคุณดีใจหลายครับดีใจหลาย FC ครับพี่น้องเป็นกำลังใจครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีด้วย
สวย
อีหยังคือเสื้อมุ่นกันเดีย
ไก่ให้หนูอยู่ตรงไหนอะครู
โอ้ย
อะไร
ให้หนูอยู่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวขอบคุณค่ะให้เพิ่นเบิ่งแน่
คู่กับเจ้าโพสเจ้าโพสอยู่ตรงนี้
มาแล้วสิก็ต้องขอบคุณ
ตรงกลางเหรอ
ไม่อยู่ตรงนี้
ค่ะให้เพิ่นเบิ่งตัวเนาะ
ยืนอยู่ตรงนี้
เมื่อวานไม่มีวันหนูอยู่คนเดียว
เอาเตรียมพร้อมแล้วพอละเอามันเหมือน
เหรอ
ใช่
บ่พอ
ไปคู่กับเต้าโพส
เอาแม่ หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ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 
เดี๋ยวก็ลงมาพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
คือแตกสาวเนี่ย หนูบอกว่าเป็นแฟนเนาะแม่เอ้ย จังได้แตกสาว
ขอบคุณค่ะ ถ่ายอยู่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย